สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระเอียกันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบหก ไทยเลยค่ะ ชี้ในวงกลมนี้นะคะ สระเอีย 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 อ่านว่าเอีย เด็กๆมาดูที่บรรทัดแรกเลยค่ะ ผอพึ่งผอใส่สระเอียนะคะ สะกดว่า ผอ เอีย เพีย ต่อไปนะคะ ปอปาปอค่ะ ใส่สระเอียนะคะ สะกดว่า ปอ เอีย เปีย ฝึกอ่านคำ มาดูที่คำแรกนะคะ กอไก่กอใส่สระเอียค่ะ กอ เอีย เกีย กอ เอีย เกีย ต่อไปนะคะ จอจานจอใส่สระเอียค่ะ จอ เอีย เจีย จอ เอีย เจีย ต่อไปค่ะ ดอเด็กดอใส่สระเอียค่ะ ดอ เอีย เดีย ดอ เอีย เดีย ต่อไปค่ะ บอใบไม้บอใส่สระเอียค่ะ บอ เอีย เบีย บอ เอีย เบีย ต่อไปนะคะ ถอถุงถอใส่สระเอียค่ะ ถอ เอีย เทีย ถอ เอีย เทีย ต่อไปนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ชอชิงชอใส่สระเอียค่ะ ชอ เอีย เชีย ชอ เอีย เชีย ต่อไปค่ะ ผอพึ่งผอใส่สระเอียค่ะ ผอ เอีย เพีย ผอ เอีย เพีย ต่อไปค่ะ คอควายคอใส่สระเอียนะคะ คอ เอีย เคีย คอ เอีย เคีย ต่อไปค่ะ ซอโซซอใส่สระเอียค่ะ ซอ เอีย เสีย ซอ เอีย เสีย ต่อไปค่ะ ทอทหารทอใส่สระเอียค่ะ ทอ เอีย เทีย ทอ เอีย เทีย ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ นอหนูนอใส่สระเอียค่ะ นอ เอีย เนีย นอ เอีย เนีย ต่อไปค่ะ พอพานพอใส่สระเอียนะคะ พอ เอีย เพีย พอ เอีย เพีย ต่อไปค่ะ ฟอฟันฟอใส่สระเอียค่ะ ฟอ เอีย เฟีย ฟอ เอีย เฟีย ต่อไปค่ะ ยอยักษ์ยอใส่สระเอียค่ะ ยอ เอีย เยีย ยอ เอีย เยีย ต่อไปค่ะ ลอลิงลอใส่สระเอียค่ะ ลอ เอีย เลี้ย ลอ เอีย เลี้ย เด็กๆมาดูที่ภาพแรกตรงนี้นะคะ ภาพนี้นะคะเป็นรองเท้านะคะ เด็กๆลองมาดูด้านล่างค่ะกอไก่กอใส่สระเอียค่ะ กอเอียเกีย มีไม้ตีอยู่ข้างบนนะคะกอเอียเกีย เกียตีเกีย นี่เรียกว่าเกียนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารอันนี้หน้าตาคุ้นๆหรือเปล่าคะเด็กๆลองมาดูด้านล่างนะคะปอปาปอใส่สระอค่ะปออปอ ปออปอต่อไปนะคะปอปาปอใส่สระเอียนะคะมีไม้ตีอยู่ข้างบนด้วยค่ะ ปอเอียเปีย เปียตีเปีย ปอเอียเปีย เปียตีเปียอ่านรวมกันนะคะปอเปีย เด็กๆมาดูที่ภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะชี้ไปที่แก้มของเขานะคะมีอะไรติดอยู่คะมาดูด้านล่างค่ะกอไก่กอใส่สระอนะคะกออก กอ กอต่อไปค่ะออ่างอใส่สระเอียนะคะมีไม้ตีอยู่ด้านบนด้วยค่ะ อเอียเอีย เอียตีเอีย อเอียเอีย เอียตีเอียอ่านรวมกันนะคะ กอเอีย นั่นก็คือที่ปิดแก้มนะคะสำหรับเอาไว้เวลาที่เด็กๆปวดฟันนะคะเขาก็ใช้กอเอียนะคะมาติดไว้ที่แก้มแก้ปวดนะคะ ฝึกอ่านประโยคมาดูที่ภาพนี้นะคะคุณตาค่ะกำลังทำอะไรกับวัวอยู่คะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันนะคะตอเต่าตอใส่สระอาค่ะตออาตาต่อไปนะคะขอไข่ขอใส่สระอำค่ะขออำขำต่อไปนะคะปอปาปอใส่สระแอะค่ะปอแอะแปะต่อไปนะคะกอไก่กอใส่สระอค่ะกออกอต่อไปนะคะออ่างอใส่สระเอียค่ะมีไม้ตีอยู่ด้านบนนะคะอเอียเอีย เอียตีเอีย อ่านรวมกันนะคะตาขำ แปะกอเอีย ตาขำนะคะแปะกอเอียแก้ปวดฟันนั่นเองค่ะมาดูที่บรรทัดที่สองนะคะตอเต่าตอใส่สระอาค่ะตออาตาต่อไปนะคะขอไข่ขอใส่สระอำค่ะขออำขำต่อไปนะคะตอเต่าตอใส่สระอีค่ะตออีตีต่อไปนะคะวอแหวนวอใส่สระอัวค่ะวอวัววัวต่อไปนะคะผอพึ่งผอใส่สระเอียค่ะผอเอียเพีย ตัวต่อไปนะคะ อ่านเหมือนเดิมเลยค่ะ ผอพึ่งผอใส่สระเอียนะคะ ผอเอียเพีย อ่านรวมกันนะคะ ตาขำ ตีวัว เพียเพีย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ